ครับสวัสดีครับนี่มาพบกับ บอย เซอร์เวย์นะครับในการแนะนำการใช้งานแอป เซอร์เวย์ บอย P6 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับคลิกเข้าแอปมา ตอนนี้จะเป็นหน้าเมนูแรกนะครับ กดที่ next นะครับมาหน้าเมนูที่2ตอนนี้มาถึงสูตรที่23นะครับInput Coordinate เป็นการนำข้อมูลพิกัดเก็บไว้ในแอปนะครับ ก็อันนี้ผมจะลบข้อมูลเดิม นะครับ กดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ เคลียร์นะครับ เป็นการลบข้อมูลออก แล้วก็ทำการป้อน ข้อมูลใหม่ได้เลยนะครับ ช่องแรกก็จะเป็น ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ค่าพิกัด N แล้วก็ E นะครับ แล้วก็คลิก Save นะครับ แอปก็จะทำการเก็บลงมา มีรายการเก็บอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ ก็ให้เราทำการป้อนไปเรื่อยๆนะครับ เลข5ก็ ป้อนเรื่อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเราป้อนใส่ไว้สัก5หมุดนะครับ ครับ แล้วก็ จะมีปุ่ม edit ก็คือสามารถแก้ไขได้นะครับ คือ แต่ที่ edit ก็จะเด้งหน้านี้มา แล้วก็ให้เราทำการเลือกหมุดที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ ก็ให้เราทำการแก้ค่าใหม่ได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิก Save มันก็จะแก้ไขนะครับ นะครับ มันก็จะแก้ไขให้นะครับ นะครับมันก็จะแก้ไขแล้วก็จะเรียงข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับ กด ที่เมนูตัวนี้ก็จะกลับย้อนกลับมาที่หน้ารายการเมนูตัวนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ พอคลิกตัวนี้ นะครับ ข้อมูล พิกัดที่เราป้อนเมื่อกี้นะครับ ก็จะ สามารถนำมาใช้ตรงในส่วนของ สูตรแอปที่มีตัวเลือกตรงนี้ได้นะครับ ทุกสูตรเลยนะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้ครับสำหรับสูตร